สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาหากินโดนเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาหากินละครับนี่ ด้านหลังผมนี่ครับ อยู่หนองเนาะ ก็ใส่ตุ่มดักกุ้งไว้ครับ พามายามหากุ้งสดๆไปก้อย เบิ่งเนี่ยทั้งหนอง ไป บ่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ พาไปยามตุ่มดักกุ้งกันครับ จะหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ นี่แหละครับ ใส่รอบหนองนี่เลย ที่เคยมาใส่แต่ก่อนเนาะ ก็พอได้เอาไปก้อยอยู่ครับ ได้หลายเติบ ไปดูผลงานวันนี้ หลังแรก หลังแรก ใส่ตรงไม้นี่ครับ ขาวๆนะ แต่จะหมานหรือเปล่าเนาะ ว้าฮ่า ได้การอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ นี่ กุ้งสดๆ อุ้ย สั่นแล้ว สั่นเอามาร่วมแล้วนี่ครับ นี่ เห็นเนาะ เห็นเนาะพี่น้อง เบิ่งไกลๆเลยครับ กุ้งสดๆ นี่ครับ เมื่อกี้มันบังหน่อยหนึ่ง มันมืดๆ นี่ให้เบิ่ง ให้เบิ่งตรงนี้เลย สดๆครับ ดิดดงเดงดงเดงเลยพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยแท้ละ บรรยากาศรอบหนอง ทางลงอยากจะหกน้อยหนึ่งครับพี่น้อง พวกต้นไม้พวกนี้มันขึ้นเนาะ แต่ก่อนเขามาตัดมันยังบ่มีต้นไม้นี่หลาย เพราะมันถืกฝน มันแตกมันขึ้นเบิ่ง ก็มีผักหลายอย่างเก็บกินได้เลยครับนี่ หลังที่สองนี่แหละครับ เป็นไม้ยืนลงไปนี่ อึ๊บ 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 เอา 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 อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห หลายครับพี่น้อง ฟังเสียง หลาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ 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 หลาย หลายครับ โอ้ย นู่น นู่น เห็นปะ นู่น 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 โอ้ย สดสดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งสดสด นี่ นี่ เดี๋ยวหุบก่อนเนาะ หุบก่อน โอ้ มือเดียวมันก็ค่อนข้างยากเนี่ย อึบ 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 สั่น สั่นลงมา สั่นลงมารวมกัน นี่ สั่นลงมารวมแล้ว โอ้ย หลังนี้หลายหลาย ได้บักหอยพร้อมที่นี่ เบิ่งเอาพี่น้องนั่น โดดลงเดงลงเดงเลย หมานหมานหมาน โอ้ ขยัน ไอ้ <laughs> ขนาดมายามสวยเติบแล้วครับ พระอาทิตย์จนขึ้นแฮงคักละ หลังต่อไป หลังต่อไปใส่ไว้นี่แหละ ไม้มันหลายเนาะ มันหกแน่ อึ๊บ ย่าง ย่าง อึ๊บ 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 พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง คักบ่ครับ คักบ่ เบิ่ง เบิ่งคัก หุบก่อน หุบก่อน โอ้ กุ้งเริ่มตัวใหญ่เติบแล้วครับ นี่ แต่ก่อนมาใส่ยังตัวบ่ใหญ่ปานใด นี่ พี่น้องเอ้ย คักบ่ ให้เบิ่งแบบสดๆ ให้ดูแบบสดๆ นี่ โอ้โหย มันหมาน มันหมาน นี่ครับ แต่ละปุ่มเด็กก้อยเลย สองหลังเมื่อกี้นี่ เห็นไหมครับ โอ้ย ปุ่มใหญ่ๆ นี่ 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 พี่น้อง เอา ก้อยเลยนะครับ ดีดดงเด้งดงเด้ง ได้ก้อยสดๆ แท้มื้อนี้ ไป ไป ไปยามกันต่ออีก เหลืออีกสี่ห้าหลัง หลังต่อไปใส่ไว้ข้างตอเนี่ยครับ เห็นปะ ตอเป็นมุดขาวๆ อยู่นะครับ นั่นแหละ คือตัวหัวของตุ่ม เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อนเนาะ มาตรฐานคือเก่าพี่น้อง มาตรฐานคือเก่า เบิ่ง เสียงโดด เสียงโดดขบเขียบขบเขียบเลย สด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  สดสดเลยพี่น้องเอ้ย มาตรฐาน หาอยู่หากิน หลังต่อไป ยืนไปเลิกแน่เนาะครับ นี่หลังนี่ นี่ โอ้โห พอได้อยู่ พอได้อยู่ หลังต่อไปนี่ ใส่ไว้ข้างขอนไม้ใหญ่เลยครับนี่ ต้นไม้เขาตัดลงมันล้ม ใส่ไว้ข้างขอนไม้ใหญ่ นี่ พอได้ พอได้อยู่ครับ มาตรฐานคือเก่าละ มาตรฐานเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาไปเทรวมอยู่บ้านก็จะฮู้ผลงานแล้วครับ อ่ะ หนองน้ำเช้าเย็นสบาย หลังต่อไป สายคักเติบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้ย มันยกยากแท้เนาะ นั่น โอ้ย คักเลยคักเลย เดี๋ยว สาวไม้ไก่ก่อน โอ้ย มันยกลำบาก สาวไม้ไก่ก่อน หุ่นน่ะ โอ้ หลังนี่คักเลยพี่น้องเอ้ย เทิงกุ้งเทิงบักหอยเลย เอ้ย หุ่นพูด เลี้ยวเบิ่งทางในเห็นบ่ครับน่ะ เป็นใสๆใสๆนั่น โดดโด้งเด้งโด้งเด้งนั่น กุ้งเด้งนั่นได้เลยคันครับ อุ้ย เอาเดี๋ยวจะหุบก่อน เบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> บักหอยก็ได้หลาย กุ้งก็หลายหลังนี่ สั่นร่วมแล้ว สั่นร่วมแล้ว ป๋า เดี๋ยวเอาไปเทอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวที่กู้ให้เบิดครับ เหลืออีกหลังสองหลัง อ๋อ หลังนี้ก็คือกัน โอ้ ตุ่มคือเอียงๆเนาะ ถืกบ่เนาะ คือเอียงๆเนาะ โอ้โหย หลายคือเก่าครับ หลายคือเก่า อึบ อึบ โอ้ มันพัน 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 ปลดออกได้แล้ว เห็นบ่ครับ สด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  นี่ นี่ โอ้ย ก้อยแซ่บๆ เช้านี้เนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ย กู้มาหมดแล้วครับผมนี่ สี่หลังสุดท้ายว่าหันก็ไปกู้มาแล้ว นี่จะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เห็นเนาะ โอ้ย เขาคักเขาแน่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ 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 สี่หลังนี้ มันมานเลยครับ <coughs> หลังเดียวนี่ หลังเดียวนี่ก็พอก้อยเลยครับนี่ สี่หลังนี่ ไป เดี๋ยวจะไปเทรวมอยู่บ้านเนาะ เทรวมให้เบิ่งว่าผลงานทั้งเบิดสิได้ส่ำใด นี่ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับ เรื่องหากิน จะไปเทรวมให้ดู เก็บใส่ถุงก่อนเนาะครับ เอากระสอบมาใส่อย่างดีเลยแหละ <laughs> กระสอบมาใส่ โอ้ย แล้วก็นี่แหละเนาะ จับคนเดียว ไปไป ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เหงื่อแตกไปแล้ว นี่ครับ มาฮอดบ้านก็มาเทแล้วครับ เทสรุปผลงาน ก็เทออกไปสี่ห้าหลังแล้วครับนี่ เหลืออีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายนี่ยังบ่ได้เทนี่ หลังนี้ หลังสุดท้ายนี่ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับ นี่เขาคักอยู่ นี่ เอา อันที่เขาเทแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ย สดๆ มีแต่ตัวงามๆ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับนี่ หอยก็ได้หลาย หอย อู้ โอ้ นั่นตัวหนึ่ง นี่ โอ้ หลังสุดท้ายแฮงหลายเลยครับนี่ ฮึบ อุ้ย หาอยู่หากินก็หมานเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ว่าแต่หา มีแนวอยู่แนวกินตลอดแหละครับ กุ้งสดๆ วันนี้ โอ้ย อยากก้อยบ่ครับ อยากก้อยบ่พี่น้อง เอา ก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สำหรับการไปหาอยู่หากินมื้อนี้ ก็ถือว่าหมาน ได้อยู่ได้กินนั่นแหละครับ
โอ้ย อย่าทำ
ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ